โอ้ยร้านเค้กของฉันนี่ ขายดีจริงๆเลย แต่ว่า ของอ่ะ ฉันขอไปดูก่อนนะว่ามัน อ้าว ดูสิ เฮ้ย ถ้าของนี่เหลือแค่นี้อ่ะ ก็เหลือเยอะเหมือนกันนะ งั้นฉันขอเติมของก่อนก็แล้วกัน เอ๊ะอยู่ตรงไหนนะ อ๋อ นี่ไง นี่โอเค แล้วก็นี้ ฮ่าสองอันนี้ขายดีจริงๆเลย เฮ้ย เมื่อไหร่จะมีลูกค้ามาสักทีนี่นะ นี่ ฉันว่ากินร้านนี้น่าจะอร่อยนะ ใช่ ฉันคิดว่าร้านนี้น่าจะอร่อย ฉันจำได้ว่าฉันเคยมากินที่นี่นะ จริงเหรอ ทำไมแกไม่เห็นบอกฉันมั่งเลย แกมากับแฟนแกใช่ไหม ก็ใช่น่ะสิ เออ ใครจะพาแกมาด้วย แฟนฉันนี่ดุจะตาย จริงปะ ฉันไม่เชื่อนะ พี่มุกจะดุตรงไหน ไม่ดุหรอก นี่แก คิดว่าไม่ดุนะ ฉันนะกลับบ้านไป ฉันไปทำงานกับเพื่อนที่เป็นผู้หญิงนะฉันก็โดนด่าแล้ว เออ รีบๆไปกินเถอะ ฉันรีบกลับบ้าน เออ สั่งอะไรดีอะ เฮ้ย ลูกค้ามา สวัสดีค่ะ คุณลูกค้ารับอะไรดีคะ ของผมเป็น ผมเป็นอะไรดีเนาะ งั้นเอาเป็น ช็อกโกบอลครับ เอาช็อกโกบอล2ที่ค่ะ แล้วก็น้ำ เอาเป็น แกเอาอะไรอ่ะ ฉันเอาช็อกโกแลต เอาไอ้นี่ค่ะ ช็อกโกแลต1แล้วก็ สตรอเบอรี่1ค่ะ ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ ลูกค้าสั่งช็อกโกบอล2งั้นเหรอ เฮ้ย งั้นฉันรีบทำเลยดีกว่า เฮ้ย อ้าว ฉันจะเปิดทำไมเนี่ย เอ๊ะ จานแล้วจะเอามาทำไม ฉันเบลอไปหมดแล้วเนี่ย ช็อกโกบอล ปึ๊บ โอเค แล้วก็น้ำเป็น ช็อกโกแลต แล้วก็สตรอเบอรี่ โอเค นะอ้าวลืมปิดตู้เย็น ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไว้ลูกค้า ได้แล้วค่ะ ของคุณเป็นช็อกโกบอลช็อกโกแลตค่ะ ส่วนคุณเป็นช็อกโกบอลสตรอเบอรี่ค่ะ ขอทานให้อร่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ มาละ เฮ้ย หิวจังเลย หิวน้ำอ่ะ กินน้ำหน่อยดีกว่า โอเค น้ำส้ม ไปละ เอ๊ะ โอ้ยเข้าน้ำกัน อ้าว เปิดฝาส้ม เรื่องอก แกเรามากินกันเถอะ โอเคมากินกันเถอะ ฉันจะกินแล้วนะง่าอ่ะง่าม อือหือ น้ำ มาน้ำส้มกัน อือหืออิ่ม โอ้ย อิ่มเหมือนกัน ฉันว่านะ ไปกันเถอะกลับบ้านกันเถอะคิดตังค่ะ ทั้งหมด220 บาทค่ะ ขอบคุณค่ะ ตึ๊บ แกกลับบ้านกันเถอะ กลับบ้านกันเถอะ โอ้ยลูกค้ากินหมดแล้ว กินก่อน อ่ะ ไปก่อน เกมมาแล้ว เดี๋ยวฉันจะเติมของสักหน่อย ระหว่างเราก็เติมของแล้วกัน โอเค นี้ได้แล้ว ฉันไปแล้ว โอ๊ย เฮ้ย ฉันนี่เหนื่อยเหนื่อย ฉันว่าหวังว่าจะมืดแล้วนะ อ้าว มืดแล้วนี่นา กลับบ้านดีกว่า เอ๊ะปิดไฟก่อน ไม่ปิดเลย โอเค ฉันกลับบ้านแล้ว